สวัสดีครับ วันนี้เรามาได้เหรียญ10เหรียญหนึ่งดูข้างหน้าก็เหมือนจะเป็นปกติเนาะแต่ว่าเป็นรัชกาลที่4นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะเป็น รัชกาลที่4คอยดูหลังเหรียญนะ ครับด้านหลังเหรียญจะเป็น รูป สามฉักนะครับ เขียนว่าที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ พระบรมสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 10 บาทนะครับ ในโอกาส ที่วัน ผมไม่รู้ผมอ่านผิดป่ะนะ ผมไม่ค่อยเห็น อะไรเนี่ย พระบรมราชสมภพครบ
อะไรนะ
200 ปีครับ 18 ตุลา 2547 ครับ